สวัสดีครับพบกับ Multicamp นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำในมีดอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ แบรนด์นี้ Benchmade นะครับ Benchmade เนี่ยเป็น top brand เลยนะครับของโลกนะครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับ รุ่นที่เราจะมาแนะนำก็คือ 915 Tri-Ace นะครับ รุ่นนี้เป็นมีดที่เหมาะสำหรับกู้ภัย นะครับ เพราะว่าลักษณะการทำงานนั้น ตรงปลายเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะไม่ใช่แหลมนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานกู้ภัย แล้วก็ มีความคมมากๆ ระบบการล็อกเป็นแบบ axis lock นะครับ ด้ามเป็น G10 นะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าถ้ามือเรามีเหงื่อ หรือมีน้ำปกคลุมเนี่ย มันก็ยังจับใช้งานได้อย่างดีนะครับ คมเนี่ยมีความคมมาก วัสดุ เป็น N680 นะครับ ตัวนี้จะไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับ ระบบการล็อกเป็น axis lock เก็บง่ายๆนะครับ สามารถเปิดได้ 2 มือด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับคนถนัดมือซ้าย หรือคนที่ถนัดมือขวาอย่างผม นะครับ นี่คือการใช้งานง่ายๆนะครับ และที่สำคัญของมันก็คือด้านท้ายนะครับ มีตัวตัด belt นะครับ ตัวตัด belt ตัวนี้ของ Benchmade เนี่ยขึ้นชื่อมาก เพราะว่ามันคมมากๆนะครับ อย่างที่คุณได้เห็นนะครับ ตัวนี้สามารถรูดครั้งเดียวนะครับ สามารถตัดสาย belt ได้เลย วิธีเก็บง่ายๆ เอานิ้วโป้งกด พับเก็บเข้ามา ด้านท้ายตัวนี้นะครับ มีจุดสำหรับทุบกระจกนะครับ เวลาต้องการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ ทุบเข้าไปเนี่ยแตกได้เลยนะครับ แล้วก็เศษกระจกจะไม่บาดมือเรา เพราะว่ามีระยะห่างระหว่างมือเรากับท้ายเนี่ยประมาณ 1 นิ้วนะครับ มีดตัวนี้ราคาค่าตัวนั้นผมบอกได้เลยว่าไม่ถูกครึ่งหมื่นนะครับ แต่ด้วยคุณสมบัติและก็ความเป็น Benchmade ของมันแล้วเนี่ย ผมว่าคุ้มค่ามากกับการใช้งานสำหรับพวกเรานะครับ และในคราวหน้าเราจะมาพบกันว่า Multicamp จะแนะนำสินค้าอะไรแปลกๆใหม่ๆ ติดตามกันได้ใน Multicamp Shop ครับ ขอบคุณครับ